มาสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเสี่ยแก้วนะครับวันนี้เราจะมาทำซอสผัดตามสั่งเทวดากันนะครับผม ซอสผัดตัวนี้ขวดละหกสิบเก้าบาทครับเป็นผลิตภัณฑ์ของพี่แตนของเรานะครับพี่แตนของเรานะครับผมวันนี้เราดูว่าเราทำอะไรกันเลยวันนี้เราจะมาผัดผักครับผมผัดผักใส่หมูสามชิ้นนะครับผม
สาม
สาม
สามชั้นนะ
ชั้น
ชั้น
ครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมหรือว่าเราอันนี้เลยแนะนำวัตถุดิบมีผักครับผมผักรวมครับผม หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นแล้วครับพริกแดงจินดาซอยแล้วก็กระเทียมทุบนะผมน้ำมันพืชแล้วก็ขาดได้เลยน้ำเปล่าและที่สำคัญเลยนี่ครับซอสผักเทวดานะครับตัวนี้หกสิบเก้าบาทครับใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม อ่าเรามาเริ่มกันเลยขั้นแรกเราใส่น้ำมันสกัดจากพืชก่อนนะครับผม
น้ำมันพืชนั่นเองจ้ะ
พืชเองกันเองนะครับผม อ่าร้อนน้ำมันร้อนนะครับผมพอน้ำมันร้อนปุ๊บเราก็ใส่หมูลงไปเลยครับผม นี่ครับ มานี่ครับ
ไม่ไม่มันแตกใส่คอหนู อ
ครับ
ร่
นี่ครับผม
อย
เราผัดหมูเข้าไปเลยครับผมผัดจนกว่าจะหมูจะสุกนะครับหมูก็จะหมูเราจะเหลืองนะครับผม หนึ่งขวดผัดประมาณได้ประมาณยี่สิบกระทะนะผม แต่วันนี้เรากระทะใหญ่เราจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับผมปกติเราใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอแล้วผม ขวดละหกสิบเก้าบาทนะครับวันนี้เราจะมาผัดผักใส่หมูสามชั้นกัน
จ้า
สวัสดีคนดีเท่าไหร่เลย ยอดถล่มทลายนะครับผมอุ้ยตาย
หกสิบเจ็ดสิบ
อยู่กับเสียแก้วนะครับวันนี้อยู่กับทีมงานตั๊กแตนนะครับผมทีมงานตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนทีมนะครับผม
อืมคนดูอยู่ไหน สวัสดีท่านคณะกรรมการตัดสินทุกๆคน พี่อำนาจ
นี่ครับเราวันนี้มาผัดผักใส่หมูกันเนาะ จะให้อร่อยหมูมันต้องกรอบนิดนึงมันต้องออก
อืม
เหลืองๆนะครับผม ส่วนนี้เสียแก้วไม่ห่วงนะครับผมวันนี้ไม่มีใช้อะไรมากเลยใช้หมูสามชั้นใช้กระเทียมทุบใช้พริกแดงจินดาซอยผัก น้ำเปล่าแล้วก็น้ำซอสผัดเทวดาแค่นั้นเองครับอร่อยเลย
จ้า อร่อยจริงๆทำกับข้าวขาดซอสผัดไม่ได้แล้วพี่หมาน้อยนาริสลาบอก
นี่นี่ครับของอร่อยครับของอร่อยมาแล้ว รอบที่แล้วพี่หมาน้อยสั่งไปสิบสองขวดนี่จำได้
อื้อหือ
อืม ผัดจนกว่าหมูจะเหลียงนะครับผมหมูจะเหลียงนะ เหลียงนะครับ ใครสนใจสั่งสินค้าเราจิ้มที่ลิงก์ได้เลยครับที่เราปักหมุดไว้เลยนะครับผมมีพนักงานแอดมินรอรับออเดอร์นะครับผม เรามีพนักงานแอดมิน เจ็ดพัน กว่าชีวิตนะครับผมเฮ้ยเจ็ดร้อยกว่าชีวิตพูดดิ
เหรอ อืม ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้อยู่ครบสิ
เหรอ
ตอนนี้น้ำมันหมูน้ำมันมันออกมาจากหมูสามชั้นนะผม นะครับมันออกมาเยอะเราก็แนะนำให้ ตักออกเลยเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะลิเอี้ยเลี่ยนะครับผม
มันจะอะไรนะ
เอี้ยเลี่ยครับ
ภาษาไทยเอาภาษาไทย
<laughs> มันจะเลี่ยนครับผม
โอเค
<laughs> มันจะไม่สวยมันจะน้ำมันแหงนะครับผม
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เหลืองแล้วใช่ไหม
ใช่อีกนิดนึงก็คือสุกแล้ว
เหลืองแล้วก็ใส่กระเทียมเลยครับผม เตรียมลงไป กระเทียมกับพริกนะครับผม เราผัดกระเทียมให้หอมนะครับผม อืมหอมกันเลยทีเดียว กระเด็นนิดนึงนะครับผม อืม หิวข้าวเลย นะครับผมใครสนใจสั่งสินค้าเราจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะครับที่ลิงก์ได้เลยนะครับ
ใครตกเราเหรอเนี่ย
จะเล่นสักหน่อย แป๊กครับผมแป๊ก ครับพริกกระเทียมเริ่มหอมแล้ว แล้วกระเทียมมันจะเป็นหอมได้ยังไง กระเทียมเริ่มมีกลิ่นนะครับผม
โอเค
นี่เลยเราจะใส่นี่ครับซอสผัดเทวดานะครับตัวนี้ขวดละหกสิบเก้าบาทครับผมใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์ได้เลย
ซอสผักปรุงรส
ทีมงานบ้านนี้จำเก่งเหมือนบอสคนสวยเลย
อ
คนไหนืสำคัญจำได้หมดจ้าลูกค้าเราสำคัญทุกคนค่ะพี่ค่ะ
ม อืม อืม
ไม่ใส่น้ำเหรอ
นี่ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับผม
อ๋อใส่นี้ก่อน ว้า ว my god ใส่เท่าไหร่ก็อร่อยนะจ๊ะ หอมกรุ่นนะคะ
อืมหอมมากอืม
ดูควรดูควร
อ่าเราจะใส่ผักแล้วนะครับผม อื้อหือ
ไม่ต้องกลัวครับ เสียบแก้วล้างมือมาอย่างดีแล้ว
ล้างสิ ไม่ล้างเราจะมาถ่ายทำได้ยังไง
อืม
เนาะ
ใส่ไปหมดเลย คีโตทานซอสนี้ได้ไหมคะ
ได้ดิได้หมดครับผม
เอาน้ำใส่ค่ะ
แป๊บนึงครับผม
โอ้น่ากินมากเลยดิ
อืม เนี่ยเราก็จะใส่น้ำเปล่านะครับผม
น้ำปฏิเสธ
น้ำ น้ำเปล่าด้วยล่ะ
น้ำปฏิเสธก็
ถามแล้วก็เปล่าเปล่าเปล่านะ
อืม อืม อืม
ใส่อีกเปล่าเนี่ย
ใส่มาใส่หมดเลยก็ได้มา อืม
อืมพอพอพอ
อืม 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 ทำไมเราถึงใช้กระทะไฟฟ้านะครับผมมันเหมาะแก่สำหรับกับคอนโดนะครับคอนโดเขาไม่ให้ใช้เตาแก๊สอยู่แล้วเนาะ
นี่นะ
ไม่กระทะไฟฟ้าก็ เตาไฟฟ้านะครับผม ซอสนี้ก็สำหรับนี่เลยสะดวกสบายอยู่ตามคอนโดนะครับผม พื้นที่เล็กนะครับผมใช้ตัวนี้เลยน้ำผัดน้ำผัดซอสผัดเทวดา พูดเผ็ดนะครับผม อืม น่ากินมาก ใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะผม อืม
ตักข้าวรอแล้วค่ะ
อ่า
แอดมินบอกตักข้าวรอจ้ะ ไม่มีระบบอยู่นะคะพี่ค่ะ คุณพี่ธมนวันบอกว่าน่ากินค่ะ
อ๋อต้องให้ผักมันสุกนะครับผม อืม
ใส่น้ำอีกเดียวนั่นแหละ ใส่ผัก อะไรขาวๆอ่ะ
นี่เหรอ
อืมไม่ใช่เออพ่อต้องใส่น้ำอีกอ่ะ
ใส่น้ำอีกหน่อยเนาะ
อืม
น้ำมันไม่ท่วมผักเนาะ
ใส่ซอสอีกสิ
อืม
พอแล้ว
ซอส
ซอสเราใส่ไม่เยอะครับผมเราใส่แค่นี้อร่อย
อืม
เพราะเราคอซอสเราเจ้มจ้นอยู่แล้วครับผม
เข้มข้น
เข้มข้นนะ
น่ากินจังเลยค่ะ
อืมผักใกล้สุกแล้ว
หอมอ่ะ
อืม
หิวเลยน่ากินมากค่ะ
ใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมซอสผัดตัวนี้นะครับผมขวดละหกสิบเก้าบาทนะครับผมนี่นะขวดละหกสิบเก้าเองหนึ่งขวดผัดได้ประมาณยี่สิบกระทะเลยนะครับผม นี่นะ เราให้ถั่วลันตานะสุกก่อนเนาะ
เตา
ลันเตา
เราลันเตาใช่ไหม นี่ถั่วลันเตาแก๊สหรือเตาถ่านไม่รู้
เตากระทะไง
ลันเตากระทะเนาะอ๋อลันเตากระทะเนาะ กระทะไฟฟ้าก็จะสุกยากนิดนึงครับแต่สะดวกสบายสำหรับอยู่คอนโดเนาะ อยู่ตามคอนโดคอนโดครับผมไม่ต้องไม่มีพื้นที่เก็บเครื่องปรุงเยอะแยะอะไรนู่นนั่นนี่เยอะแยะ ซอสขวดเดียวตั้งเลยจบ
น่าอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วผักเริ่มแล้ว
อื้อหือ
ผักสุกยัง
ดูสีดิ
สุกแล้ว
เป็นไง อื้อหือ
อืม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มาเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าเราปิดกระทะใส่เสร็จกันเลยครับผม อ่าเสร็จแล้วก็เราก็มาตักใส่จานเนาะ นี่เลย
หมวบ
พี่ทองภูบอกว่าน่ากินมากจ้าหิวข้าวเลย
หมวบ หมวบ
นี่ครับ
หมวบ
กินได้เป็นสิบคนครับผม ขออนุญาตวางตรงนี้นะครับผม ร้อนครับ <laughs> มานี่ไงเสร็จแล้วครับผมนี่นะจานนี้เลย นี่ครับผม นี่เลยจานนี้นะครับผมซอสผัดเทวดานะครับผม
แล้วก็ยก ยกลงอยู่นี่แหละ
นี่นะครับซอสผัดเทวดาตัวนี้นะขวดละหกสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจสั่งสินค้าจิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมร้าน ทีมงานพี่แตนนะครับวันนี้ร้านพี่แตนนะครับผมมา คลิปนี้เราลากันแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ